ท่านผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ต้องเตือนภัยกันหน่อย ถือว่าเป็นภัยเงียบแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะฮะที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือโรคหลอดเลือดสมอง คืออยู่ดีๆเนี่ย นั่งกันอยู่เฉยๆอาจจะป๊อกปึ๊กขึ้นมาก็ไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ โดยกระทันหันนะ
ถูกต้องแล้วถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ยนะฮะหนักเข้าก็เสียชีวิต
ค่ะ
หรือไม่สมองได้รับความเสียหายอาจจะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเจ้าชายนิทราก็ว่าได้นะฮะคือมีสถิติเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดสมองในปี 63 เนี่ย ท่านผู้ชมคนไทยเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองอยู่ที่ 53 คนต่อประชากรแสนคนและแนวโน้ม คือสูงขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะด้วยเหตุเนี่ยครับท่านผู้ชม โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เขาเลยก่อตั้งแผนกนี้ขึ้นมาเลยแผนกผู้ป่วยวิกฤตระบบประสาทและไขสันหลังเสริมศักยภาพให้แผนกผู้ป่วยวิกฤต ICU เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยมีประสิทธิภาพได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ โดยแผนก NCCU ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีความพร้อม 4 ปัจจัยหลักคือ 1. ทีมแพทย์เฉพาะทางที่มีประสบการณ์มีความชำนาญขั้นสูงในการดูแลรักษาสามารถตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคได้อย่างถูกต้องแม่นยำ 2 คือการทำงานร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพได้อย่างมีระบบไร้รอยต่อ 3 เทคโนโลยีและอุปกรณ์ทางการแพทย์ทันสมัยและ 4 คือความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยทุกภาวะวิกฤตตลอด 24 ชั่วโมงเพราะว่าทุก 1 นาทีที่เซลล์สมองขาดเลือดท่านผู้ชมทราบไหมฮะ ว่าจะมีเซลล์สมองตายประมาณ 1 ล้านเซลล์นะครับ และหากได้รับการรักษาช้าเซลล์สมองจะตายไปมากและนำไปสู่ความพิการหรือเสียชีวิตได้เลยนะครับโดยแผนก NCCU นั้นมีความพร้อมในการให้บริการดูแลรักษาครอบคลุมผู้ป่วยโรคและอุบัติเหตุทางสมองและระบบประสาทขั้นรุนแรงหรือฉุกเฉินเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยครับ
ความโดดเด่นของเราคือเรามีบุคลากรที่ดีที่สุด เรา train พวกนี้มากับมือ เรามี บุคลากรทั้งการแพทย์การพยาบาล และเรามีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ดีที่สุด ผมว่าเราไม่แพ้ประเทศไหนเลย เรามีเทคโนโลยีทุกอย่าง ที่จำเป็นต้องมีนะฮะเรามีกับทุกอย่างที่ในสหรัฐมีในยุโรปมี ถ้าเราจำเป็นต้องใช้
เรามีบุคลากร เรามีเครื่องมือที่ทันสมัยสามารถตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุของการผิดปกติได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำนะครับรวมถึงการรักษาก็ทำให้สามารถ ให้การรักษาอย่างมีประสิทธิภาพศูนย์ผู้ป่วยวิกฤตอันนี้นะครับจะเป็นตัว ช่วยเหลือนะครับทำให้และป้องกัน การ ความผิดปกติ ที่จะเกิดขึ้นได้นะฮะแล้วก็ ทำให้ผลการรักษา ยังได้มีประสิทธิภาพครับ
นี่นะฮะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะฮะซึ่งแผนก NCCU ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยก็จะเข้ามาเติมเต็มให้ ICU นั้นมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้ป่วยมากขึ้นด้วยนะครับ